เพื่อนๆรับอย่างละ2นะครับ เพื่อนๆรับอย่างละ2นะครับ จะใส่กรอบสวยๆนะครับ 99 บาทนะครับ คัดขาวๆสวยๆนะครับ หรือนะครับไม่ผ่านล้างนะครับ ไม่ผ่านล้างไม่ผ่านกัดขัดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เหรียญละ 50 บาทนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับตีนะครับตามใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับ ไม่ขัดใจนะครับ ตอนนี้ก็ใส่กล่องกันก่อนนะครับ นี่1 2นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับก็1 2นะครับปึ๊บแล้วก็จะติดซองแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่กล่องกันนะครับนี่แบบนี้ใส่กล่อง แบบซีลกันเลยครับ สวยมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แปะใบคอนนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ต้องการสินค้านะครับ ก็ทักกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่างน้อยให้ติดต่อกันได้ก็ใส่ ID กับเบอร์โทรกันด้วยนะครับ สวยมากๆครับ